หัวใจของมนุษย์มีสี่ห้อง ได้แก่ หัวใจห้องบนขวา หัวใจห้องบนซ้าย หัวใจห้องล่างขวา หัวใจห้องล่างซ้าย หัวใจห้องล่างซ้ายจะสูบฉีดเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูง โดยผ่านทางหลอดเลือดเอออร์ตา หลอดเลือดอาร์เทอรี และหลอดเลือดฝอย เพื่อไปยังเซลล์ต่างๆ ของร่างกาย เลือดจะลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และของเสียจากเซลล์ต่างๆ ของร่างกาย ทางหลอดเลือดเวน กลับสู่หัวใจห้องบนขวา ลงสู่หัวใจห้องล่างขวา และออกทางหลอดเลือดอาร์เทอรี ไปยังหลอดเลือดฝอยที่อยู่ภายในปอดทั้งสองข้าง เพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส เลือดจากปอดซึ่งมีแก๊สออกซิเจนสูง จะเข้าสู่หลอดเลือดเวนกลับสู่หัวใจห้องบนซ้าย ลงสู่หัวใจห้องล่างซ้าย จากนั้นจะสูบฉีดไปยังเซลล์ต่างๆ ของร่างกาย